ฟรีประกันภัยให้ทันทีสำหรับคนที่ดูในคลิปนี้มา ส่งฟรีทั่วประเทศ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน และขับฟรีอีก สี่สิบห้า วัน ตัวนี้เนี่ย Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที รถปี ยี่สิบ ไมล์แสนเดียว ออโต้ขับเคลื่อน สอง ล้อ สีขาวเดิมๆ พร้อมชุดแต่งรอบคัน ตัวนี้ล้อแม็กเบิกใหม่นะฮะ ขอบ สิบแปด แล้วก็ยางจะเป็นตัว ซูเมก All Terrain เก็บรายละเอียดปรับสภาพทุกอย่างหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย ด้านหลังนี่โลโก้ Ranger ชัดเจน แล้วกันชนท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สี่ จุดด้วยกัน ภายในนี่บอกเลยว่าคันนี้ไม่ใช่เล่นๆ เพราะว่าได้มีการเปลี่ยนใส่เป็นตัวจอ Android ให้แล้วเรียบร้อย เกียร์ออโต้เบาะหนังสีดำพวงมาลัย multifunction แอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิม เอาไปในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อสัญญา ใครอยากได้แบบนี้พร้อมกับตัวรถที่ดีมีคุณภาพ จิ้มลิงก์โปรไฟล์ติดต่ออันตอนนี้ได้ทันทีเลยนะครับ